สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไร่ภูอ่าวน้อยมี วิธีสำหรับการคัดแยกหน่อพันธุ์สำหรับมือใหม่นะครับ มือ วงเล็บมือใหม่นะครับ แบบว่าเพื่อนๆที่ปลูกใหม่ๆเขายังไม่เข้าใจนะครับ คือ เราจะไว้หน่อซดเนี่ยซดปีแรกเราหยอดปุ๊บ พอเสร็จแล้วเราตัดหัวปุ๊บมันจะมีต้นแขนงแตกมาหรือว่าหน่อแตกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับนี่ครับหน่อนี่ครับหน่อ แต่ครั้นี้ถามว่าเราจะเอาหน่อตัวไหนที่คัดแยกออกไป หรือจะเอาหน่อตัวไหนที่ไว้นะครับ ง่ายๆเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนจะขยายพันธุ์ต่อเพื่อนก็จะเอาหน่อบนคือหน่อลอย ชาวสายชาวไร่นะครับ ที่ผมเรียกคือหน่อลอยนะครับนี่ครับ หน่อลอยหน่อลอยที่เราหัก ออกนี่ คือหน่อลอย เราหักออกครับ ส่วนหน่อดินคือที่อยู่กับดินเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ครับหน่อที่อยู่กับดินอ่ะมันเป็นประมาณเนี้ย เราไม่ต้องหักเนี่ย เห็นไหม มันจะมีหน่อดินกับหน่อลอยเนี่ยหน่อดินหน่อดินนี่เราไว้บำรุงต้น ไว้ปีสองไว้หยอดได้แต่หน่อลอยอันนี้เรียกหน่อลอย หน่อลอยคือหน่อลอยคือหน่อที่อยู่บนต้นอยู่ข้างที่เราตัดลูกไปครับนี่ครับเราก็หักออก ปึ๊บนี่คือหน่อลอย นี่ครับ นี่คือหน่อลอยอาจจะเพื่อนๆไม่เห็นนี่เขาเรียกหน่อลอยนี่นะครับ เราหักออก นี่ อันนี้เขาเรียกหน่อดินนี่ ข้างบนนี่หน่อลอย นี่หน่อดิน หน่อดินเนี่ยเราเอาไว้ เพื่อว่าเราจะไว้บังคับผลปีสองดูแลต้นแล้วปีสอง เราก็จะได้กำไรอีกชุดหนึ่ง สาวไร่ภูจะไว้นะครับ แต่บางไร่เขาก็ไม่ไว้แต่ว่า สำหรับเพื่อนที่ปลูกกินเล่นปลูกมือใหม่ครับ หน่อลอยคือเนี้ยเราหักไปปลูกไปขยายพันธุ์ใหม่ไปปลูกไร่ใหม่ ส่วนหน่อดินเราเก็บไว้เพื่อให้ต้นมันใหญ่เราก็มาพอเราบำรุงดีแล้วเราก็มาบังคับผลต้นนี้อีกนะครับ อันนี้เนี่ย อันนี้เขาเรียกหน่อลอย หน่อลอยแล้วก็หักออกง่ายๆครับจับไปอย่างนี้ครับ จับที่โคน ปึ๊บไปขึ้นมาปึ๊บนี่ครับ นี่ครับเนี่ยแต่จับที่โคนนะครับเพื่อนๆ ปึ๊บบิดนี่นะครับ นี่ครับ เนี่ย เขาเรียกหน่อนี้เรียกหน่อลอย หน่อดินมีน้อยเนี่ย อันนี้เรียกหน่อดินเนี่ยหน่อเนี้ย ที่ขึ้นจากดินขึ้นข้างโคนข้างดินขึ้นมาเราไว้เพื่อบังคับปีต่อไป แต่หน่อลอยเราหักออกเพราะว่าเกิดเราเอาไว้ บังคับผลมันจะล้มไม่ง่ายมันจะล้มมันจะไม่สวยเนี่ยหน่อดิน นะครับ เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆไม่รู้ครับว่า จะทำยังไง หน่อลอยเราก็เอาไปปลูกเอาไปขายขยายพันธุ์หน่อดินเราก็เก็บไว้เพื่อไปบังคับผลปีต่อไปนะครับ นี่ครับที่เราหยอดมันไว้นะครับ ก็ตามสภาพครับ แบบปลอดสารครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็เอาเทคนิคมาฝากเพื่อนๆคือเทคนิคการคัดแยกหน่อพันธุ์ คือเราจะเอาหน่ออะไรไว้หน่ออะไร ปกต้นและหน่ออะไรที่เราต้องหักออกหน่อลอยเราหักออกหน่อดินเราเอาไว้นะครับเพื่อไว้หยอด ปีต่อไปก็เอาเคล็ดลับมาแบ่งปันกันสำหรับเพื่อนมือใหม่ครับ ว่าจะหักหน่อไหนแต่ความจริงแล้วถ้าเกิดไม่มีหน่อ ก็หักได้หมดแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเลี้ยงอีกปีนึงอ่ะเราก็เอาหน่อเนี่ยหน่อดินนี่แหละ เนี่ยหน่อดินแบบนี้นะ ให้เห็นภาพนะหน่อดินก็จะขึ้นข้างดินเนี่ย มันจะได้ลูกใหญ่แล้วมันก็จะได้ลูกใหญ่ปีหนึ่ง เราก็มาฝากกันหน่อลอยเราก็เนี้ย เราหักออกเลยนี่หักออกก็ง่ายๆ ปึ๊บที่โคนนะครับนี่ครับปึ๊บนี่ปึ๊บนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆข้อมูลดีๆโดยไร่ภูน้อยครับนี่ครับ วันนี้พาดูไร่สับปะรดนะครับ กำลังจะแคะจุกครับแต่ว่า ชุดนี้ไร่ภูจะไม่แคะครับ ชุดนี้ทำแบบว่าทำในป่า ไร่นี้ทำในป่าเนี่ยมันจะรกหน่อย นี่ครับ ตัวก็พอได้ครับ อัปเดตข้อมูลดีๆโดยไร่ภูน้อยครับ เรานำสิ่งดีมาเสนอกันครับ